ไปดีมาดีchannel 1928 มายังวัดศรีรัตนาราม จังหวัดนนทบุรี หรือที่เรารู้จักกันในนามวัดบางพัง จังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ ตั้งอยู่บนเลขที่ 39 หมู่ที่ 2 ซอยสุขาประชาสรรค์ 2 ซอย 47 ถนนสุขาประชาสรรค์ 2 ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดราษฎร์สังกัดมหานิกาย ปัจจุบันท่านเจ้าอาวาสพระอธิการอิน วัดบางพังหรือวัดศรีรัตนาราม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ริมฝั่งแม่น้ำมีปลาน้ำจืดจำนวนมาก จนได้ชื่อว่าวังมัจฉา การมาวัดในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ตุ้ย พูดถึงเรื่องราวธรรมะต่างๆ ให้เราได้ฟังในครั้งนี้ค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ เราขอแนะนำวัดบางพัง การเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ ปักหมุดมาได้เลย ตั้งอยู่ที่ถนนสุขาประชาสรรค์ 2 ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ การเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ เมื่อเข้ามาถึงภายในวัดแล้ว ปากทางเข้าวัดนะคะ หรือบริเวณหน้าวัดก็จะมีร้านค้าหรือร้านอาหารค่ะ สามารถร่วมอุดหนุนนะคะ ชาวจังหวัดนนทบุรีเพื่อเป็นการส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ วัดศรีรัตนารามหรือวัดบางพัง สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 27 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2305 ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ไม่ทราบนามของผู้สร้าง ชาวบ้านนิยมเรียกชื่อวัดว่าวัดบางพัง ตามชื่อท้องถิ่นที่ตั้งวัด คือบ้านบางพัง ซึ่งมักถูกกระแสน้ำกัดเซาะพังตลอดเวลา ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดศรีรัตนาราม วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 5 มกราคม ปีพุทธศักราช 2307 วันนี้ที่ไปดีมาดีได้เดินทางมาค่ะ ตั้งใจมาฝากตัวเป็นศิษย์นะคะ กับหลวงพ่อแฉ่ง โดยนำพานบายศรีปากชามขนาดเล็กนะคะ และจุดธูป 16 ดอกบอกกล่าว ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ เพื่อให้ท่านช่วยปกปักรักษาคุ้มครองตลอดการเดินทาง ไปถ่ายทำของไปดีมาดีchannel 1928 ในทุกๆสถานที่ค่ะ พระเกจิในตำนานของเมืองนนทบุรี หลวงพ่อแฉ่ง ศิลปัญโญวัดบางพัง หนึ่งในผู้ทรงพุทธาคมรูปหนึ่งในอดีต เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลดังๆ เช่น พิธีที่วัดราชบพิตร ปีพุทธศักราช 2481 พิธีพุทธาภิเษกพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ หากท่านใดนะคะที่เคยเดินทางไปสักการะขอพรณศาลพระพิฆเนศห้วยขวางด้านในศาลนั้นนะคะ จะมีรูปพระสงฆ์รูปหนึ่งหลายท่านอาจจะสงสัยว่าท่านเป็นใครมีความสำคัญอย่างไรต่อศาลพระพิฆเนศห้วยขวางแห่งนี้
เชื่อว่า
และเท่าที่สืบข้อมูลและประวัติต่างๆนะคะ พระสงฆ์รูปนี้นามว่าหลวงพ่อแฉ่งแห่งวัดบางพังนนทบุรีนั่นเอง และเป็นอาจารย์ของผู้ก่อตั้งศาลพระพิฆเนศห้วยขวาง นั่นคืออาจารย์สุชาติรัตนสุข และโชคดีสำหรับไปดีมาดีมากเลยนะคะ ได้พบกับพระอาจารย์ตุ้ยได้เข้ามากราบสักการะ และถวายสังฆทานในครั้งนี้ และท่านเมตตานะคะ พระอาจารย์ตุ้ยได้พูดคุยเรื่องราวธรรมะต่างๆนะคะ เพื่อแชร์ให้กับทางไปดีมาดี Channel 1928 ได้รับฟัง และสามารถนำมาปฏิบัติต่อได้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะสำหรับประวัติเรื่องราวความเป็นมานะคะ ของหลวงพ่อแฉ่งหรือหลวงปู่แฉ่ง ท่านเกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2428 ซึ่งตรงกับขึ้น 12 ค่ำเดือนอ้าย เป็นบุตรของนายศิลป์นางคริบรัตนบุญศิลป์ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 12 ปี อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุได้ 20 ปีบริบูรณ์ในวิถีเส้นทางพุทธาคม
ใน
หลวงพ่อแฉ่งท่านเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้มากครูบาอาจารย์สมัยก่อนอาจารย์ใดเข้มขลังหลวงพ่อแฉ่งท่านจะไปขอเรียนวิชาด้วยแทบทั้งสิ้น
สมัย
จากเหนือจรดใต้จากตะวันออกสู่ตะวันตก แม้นวิชาในสายเขาอ้อหลวงพ่อแฉ่งยังได้เรียนรู้มา ด้วยตำราหลายอย่างนะคะของท่านตรงกับตำราเขาอ้อเชื่อมั่นว่าท่านต้องเคยเรียนรู้มาอย่างแน่นอน
และเชื่อ
เพราะครูบาอาจารย์ของท่านเท่าที่ทราบนะคะ มีหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย เรียนทางมหาอำนาจปลุกเสกเขี้ยวเสือแกะเรียนทำน้ำมนต์ หลวงพ่อทองวัดราชโยธา เรียนทางกรรมฐานการปลุกเสกพระเครื่องการลงอักขระยันต์ หลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เรียนทางคงกระพันปลุกเสกของขลังผูกหุ่นพยนต์ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค เรียนการปลุกเสกพระ เรียนยันเกาะเพชร ยันเถาะยันกันไฟ หลวงพ่อไข่วัดเชิงเลน เรียนบรรจุพระบูชาวิชามหาอุดปลุกเสกพระเครื่อง หลวงพ่อฉายแห่งวัดพนังเชิงวรวิหาร เรียนลงตะกรุดโภคทรัพย์ตะกรุดสามกษัตริย์ หลวงพ่อวัดเขาลูกช้าง เรียนยันพรหมสีหน้าเรียนทางเมตตา พระอาจารย์จองเรียน หุ่นสีผึ้ง พระอาจารย์ปลอดลพบุรี เรียนหุ่นสีผึ้งเมตตาลงตะกรุดไม้ไผ่มหาอุด หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เรียนลงตะกรุดมหารูดการลงยันราชสีห์ พระพุทธวิหาร เรียนประสานกระดูกวิธีลงยันเกราะเพชร พระครูขันวัดสะเกต เรียนวิธีลงนะบางอย่างการทำน้ำมนต์ เจ้าคุณวัดใต้ตลาดพลูวิธีการทำลูกอมคงกระพัน ท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มวิธีบรรจุพระประจำวันเกิด พระอาจารย์หยิบวัดทุ่งเรียนการลงโภคทรัพย์ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองเรียนลงสาลิกาพิธีลงโภคทรัพย์ พระอาจารย์เขมรเรียนลงผ้าพระพุทธคุณ พระอาจารย์เขียววัดจันทร์สโมสรเรียนทำน้ำพระพุทธมนต์คว่ำไหวิธีทำนางกวักณปัดตลอด วิชาดังกล่าวนี้ในสมัยแรกๆ ช่วงที่ท่านยังไม่ได้สร้างพระเครื่องมากมายนัก เป็นยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง โดยทุกๆปีหลวงพ่อแฉ่งท่านจะจัดงานไหว้ครูที่วัดบางพัง ในงานไหว้ครูช่วงปีแรกๆนะคะ หลวงพ่อแฉ่งท่านจะลงกระหม่อมให้ศิษย์โดยใช้เหล็กจานเขียนอักขระบนกระหม่อมศิษย์โดยให้ศิษย์นะคะนั่งบนใบตองกล้วยพนมมือ ส่วนตัวหลวงพ่อแฉ่งนะคะ ท่านก็จะใช้เหล็กจานเขียนอักขระ เมื่อเสกเป่าเสร็จแล้วท่านจะป้อนน้ำมันงาเสก น้ำมันนี้นะคะสำหรับหลวงพ่อแฉ่งท่านจะเสกจนแข็งและเป็นเกล็ด ใช้ช้อนตักป้อนให้ศิษย์กินน้ำมันงา แล้วท่านก็จะทำพิธีผูกอาคมลงในตัวศิษย์นั่นเอง โดยเสกปิดทวารทั้ง 9 และสะดืออีกหนึ่งแห่งเพื่อตรึงอาคมไว้ให้อยู่คู่ตัวศิษย์เมื่อลงนับปัดตลอดและป้อนน้ำมันเสร็จแล้วหลวงพ่อแฉ่งท่านจะสั่งให้ลูกศิษย์ลุกขึ้น พลางชี้ให้ดูที่ใบตอนกล้วยที่ศิษย์เคยนั่งทับ และเห็นเป็นตัวอักขระยันต์ณปัดตลอดติดอยู่ที่ใบตองชัดเจนมาก หลวงพ่อแฉ่งท่านเคยกล่าวว่า ลงปัดตลอดทำเสร็จจริงต้องเสกจนทะลุ นี่เป็นความขลังของท่านที่ได้รับการกล่าวขวัญมาถึงปัจจุบัน อาคารเสนาสนะนะคะต่างๆ ได้รับการบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช 2510 ภายในอุโบสถมีภาพเขียนเรื่องราวในอดีตของพระพุทธเจ้าตามความเชื่อมอญ พระมาลัย ส่วนปูชนียวัตถุมีพระประธานประจำพระอุโบสถ พร้อมด้วยพระปางต่างๆอีก 7 องค์ในวิหารมี 6 องค์ เจดีย์ย่อมุมไม้ 12 1 องค์ สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย อยู่ที่ด้านหน้าพระอุโบสถ วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ วัดบางพังหรือวัดศรีรัตนารามเป็นอีกหนึ่งวัดที่ไปดีมาดี Channel 1928 แนะนำให้เข้ามาสักการะทำบุญขอพรนะคะ หรือจะมาให้อาหารปลาหรือจะนำปลามาปล่อย ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ